ถ้าเราไม่ออกเดินทาง เราก็คงจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ ที่นี่แม่น้ำลูอิสค่ะ หรือว่าลูอิสริเวอร์นะคะ แม่น้ำนี้ก็จะมาจากบนภูเขา ภูเขาที่เราไปเที่ยวน้ำตกหรือว่าที่เราไปเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็จะไหลลงมานะคะ จากตรงนี้ก็จะไหลไปรวมกันที่วูดแลนด์แล้วก็ลงสู่แม่น้ำโคลัมเบียค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นน้ำตกค่ะ น้ำตกมูตันฟอลนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำก็ใสแจ๋วเลยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวน้ำตกค่ะ เรามา hiking ค่ะ เส้นทางนี้หรือว่า trail นะคะ ระยะทางเลียบแม่น้ำนะคะ จากลูเซียฟอร์มานะคะ ประมาณ สอง ไมล์ แต่ว่าเราไม่ได้เดินทางเส้นนั้นค่ะ ขึ้นเขาค่ะ เราปีนขึ้นเขานะคะ ทางเขาขึ้นเขานั้น hiking นะคะ ก็จะประมาณ สี่ ไมล์ แต่ถ้าเราเดินเลียบแม่น้ำก็จะประมาณ สอง ไมล์ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือชีวิตที่นี่ค่ะ ที่อเมริกานะคะ